สมุนไพรเห็ดตีนแรด เห็ดตีนแรดแต่ละท้องที่จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป เช่น ภาคเหนือเรียกเห็ดจั่น ภาคอีสานเรียกเห็ดตีนแฮด ส่วนภาคกลางเรียกเห็ดตับเต่าขาว เห็ดตีนแรดเจริญเติบโตได้ดีบนดิน พื้นที่ที่มีไม้ผุและสภาพที่ดินปนทราย บริเวณทุ่งหญ้าหรือป่าโปร่งก็ได้ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีต้นไม้ใหญ่ถูกโค่นและทิ้งส่วนของรากไว้ในดิน เมื่อตอไม้เริ่มผุเห็ดตีนแรดจะเจริญเติบโตได้ในรากไม้นั้น เมื่อฝนตกสภาพความชื้นเหมาะสม เห็ดตีนแรดก็เจริญเติบโตและสร้างดอกโผล่ขึ้นมาเหนือดิน บางครั้งจะเห็นเห็ดตีนแรดโผล่ขึ้นมาสูงถึงประมาณสองฟุต และเห็ดตีนแรดได้นำมาเพาะในถุงพลาสติกก็สามารถเจริญเติบโตได้ดี เห็ดตีนแรดทั่วไปมีขนาดใหญ่กว่าดอกเห็ดชนิดอื่นๆมาก หมวกเห็ดมี เมื่อกางเต็มที่จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เซนติเมตร หมวกเห็ดมีขนาดใหญ่ รูปกระทะคว่ำ สีขาวหม่นหรือขาวนวลถึงน้ำตาลอ่อน เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้าถึงสิบห้า เซนติเมตร ขอบม้วนลงเป็นรูปทรงกลม ผิวเรียบสีขาว หนา หนึ่งถึงสอง เซน ครีบดอกมีลักษณะเป็นครีบหรือเป็นแผ่นบางๆสีขาว เรียง เป็นรัศมีรอบก้านดอก มีครีบสั้นสลับและเว้าเป็นแอ่งเล็กน้อย ยึดติดกับก้าน ครีบของหมวกดอกตีนเห็ดตีนแรดจะเปราะและฉีกขาดได้ง่าย ก้านดอกปกติเห็ดตีนแรดจะมีก้านดอกยาวประมาณ หนึ่งถึงสิบ สิบถึงสิบสอง เซน บริเวณโคนก้านดอกจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร และก้านดอกจะค่อยๆเรียวเล็กไปไปทางปลาย ที่ผิวของก้านดอกจะมีเส้นใยสานกันคล้ายกับตาข่าย ส่วนเนื้อดอกจะมีสีขาวลักษณะยืดหยุ่น สานกันโปร่งๆไม่เหนียวเหมือนเห็ดชนิดอื่นๆ บริเวณตรงกลางของก้านด้านในเนื้อเยื่อมีลักษณะเป็นเส้น ส่วนสปอร์เห็ดตีนแรดเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่จะสร้างสปอร์ที่บริเวณครีบใต้หมวกดอก สปอร์จะมีสีขาวและขนาดเล็กมาก สำหรับสรรพคุณของเห็ดตีนแรด เห็ดตีนแรด สามารถนำมาปรุงรับประทานได้ มีรสชาติดี นำมาประกอบอาหาร จะมีกลิ่นหอม รสหวาน เนื้อกรุบแต่ไม่เหนียว มีสรรพคุณพอๆกับ เห็ดยานางิของญี่ปุ่น ช่วยบำรุงร่างกายและต้านการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ บาย